โกนหัวอุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อย่างเรียบง่ายสำหรับพระเอกหนุ่มแม็กณัฐพลโดยงานนี้นะคะมีเพื่อนๆคนบันเทิงและก็เพื่อนสนิทเข้าไปร่วมอนุโมทนาบุญกันไม่น้อยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวนุ่นวรนุชและก็นักแสดงสาวเอมสาธิดาโดยนุ่นวรนุชนะคะได้โพสต์ภาพคู่กับพระแม็กพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าพระปัญญาพโลแปลว่าผู้มีปัญญาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะท่ามกลางแฟนคลับเข้ามากดไลค์และก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายนะคะ